พ่อปู่เจ้ายี่กอฮงท่านเป็นบุคคลที่มีชีวิตจริง ซึ่งภายหลังถูกยกเป็นเทพเจ้าโชคลาภองค์แรกแห่งสยาม ท่านมีชื่อเสียงเพราะว่าคนขอท่านแล้วได้ค่อนข้างเยอะ บางคนก็ได้เป็นสิบงวดติดต่อกันอย่างเงี้ยเขาก็บอกโอ้มาขอท่านแล้วแม่น อย่างมีที่ดินแปลงหนึ่งเขาบอกว่าขายมาแต่รุ่นพ่อขายไม่ได้ มากราบท่านสองอาทิตย์ก็ขายได้ มูลค่าตั้งสิบห้าล้าน
เราก็ยังงงเหมือนกันว่ามันเป็นไปได้ยังไงแล้วทำไมผู้คนเขา ตั้งเยอะตั้งแยะเขาถึงได้ได้มาเคารพนับถือท่านหนาพวกพ่อค้าพวกอะไรคือแถวเยาวราชนี่เขานับถือท่านหมดนี่ เขาก็มากันพอแห่กันมาทีนี้ก็เลยเริ่มเริ่มกระชอนออกไปเรื่อย
รู้สึกดีใจเหมือนกันนะ เพราะว่าจะมีสักกี่คนบนโลกใบนี้ที่จะมีโอกาสมีบรรพบุรุษเป็นเทพเจ้า ที่ท่านเสียชีวิตมา แปดสิบเก้า ปีแล้วยังมีคนมากราบไหว้บูชาขอพรอยู่
พ่อปู่เจ้ายี่กอฮงท่านเป็นบุคคลที่มีชีวิตจริง ซึ่งภายหลังถูกยกเป็นเทพเจ้าโชคลาภองค์แรกแห่งสยาม จริงๆท่านมาจากเมืองจีนตั้งแต่อายุสิบหกปี ชื่อของท่านทางจีนชื่อแต้งี่ฮง และพอมาอยู่ประเทศไทย ท่านก็ได้รวบรวมสมัครพรรคพวกคนจีนด้วยกันตั้งพรรคฟ้าดิน กลุ่มของท่านท่านก็ได้รับขนานนามว่าให้เป็น ยี่กอฮง หรือพี่รอง คือในสมัยก่อนก็จะรู้จักกันในกลุ่มคนจีนแถวเยาวราช แต่เดี๋ยวนี้รู้จักกันทั้งประเทศ ยิ่งกลุ่มในสายมูสายตัวเลขเนี่ย จะค่อนข้างรู้จักเยอะ
ลูกเป็นทายาทรุ่นที่สี่ท่านละสังขารไปเมื่อตอนแปดอายุแปดสิบห้านะสามปีปู่ถึงได้เกิดคือเราจะมีมีญาติพี่น้องลูกหลานท่านเนี่ยท่านจะมีภรรยาทั้งหมดสิบกว่าคนจะมีทั้งหมดที่ที่เป็นสายอยู่ทั้งหมดประมาณสิบเอ็ดสายแต่ของเรานี่เป็นสายที่หนึ่งสายแรกสายอาวุโสเพราะฉะนั้นตอนนี้ปู่ก็เลยเป็นเป็น เหลนอาวุโสในประเทศไทยก็ท่านก็เป็นผู้ที่เรียกว่าต่อสู้เป็นชีวิตของนักต่อสู้ท่านพยายามที่จะทำทุกๆอย่างเพื่อคนกลุ่มคนจีนที่มาทำมาหากินอยู่ในเมืองไทย
ตอนนั้นนายฮงแซ่แต้ก็โชคดีครับ ได้พญาเล่ากี้ปิงเอาไปทำงานด้วย ก็เอาไปเป็นเลขา ยี่กอฮงก็ได้เรียนรู้วิชาธุรกิจ วิชาบัญชี วิชาการเงินต่างๆ จากพญาเล่ากี้ปิง แล้วก็เก็บหอมรอมริบเป็นเวลาทั้งหมด แปด ปี แล้วก็ได้เงินก้อนก้อนหนึ่งในชีวิต แล้วก็ได้ลาออกมาเปิดกิจการแรกของตัวเองครับ ก็คือกิจการร้านขายผ้านั่นเอง
อันนี้ อ่าเป็นกิจการแรก
ใช่ ทีนี้พอท่านเริ่มมีเงินมีทองเนี่ย ท่านก็เริ่มช่วยเหลือคนอื่น ทั้งคนที่อพยพมาก่อนมาพร้อมกันหรืออพยพมาที่หลัง ที่ยังตั้งเนื้อตั้งตัวไม่ได้ ท่านก็ช่วย ไม่ได้ช่วยแค่ว่าเอาเอาเงินไปกินข้าวนะ แต่ท่านอ่ะช่วยหางานให้คนคนนี้ทำให้มีสัมมาชีพ เพื่อที่เลี้ยงดูตัวเองและครอบครัวของตัวเองได้ครับ
เพราะโรงโรงพักพระพายชัยเป็นบ้านเดิมของท่าน บ้านเดิมซึ่งเป็นบ้านไม้นะเรือนไม้ทั้งหมดไม้สักด้วยประตูกับประตูใหญ่ๆอย่างเงี้ยทีนี้พอท่านสิ้นแล้วก็ ยกไปให้เป็นของหลวงก็เลยเขาก็เอาไปทำเป็นโรงพักพอเขาเอาไปทำเป็นโรงพักก็ปรากฏว่ามาเมื่อเมื่อช่วงปี ช่วงปีสามห้าสามหกเนี่ยทางการเขาเขาจะ ทำไออาคารใหม่ เขาก็เลยมาขออนุญาตจากทายาทเนี่ยรื้ออาคารหลังหลังเก่าซึ่งเป็นไม้รื้อออกหมดเลยซึ่งเราเอามาเป็นแบบจำลองมาทำไว้ที่เป็นพิพิธภัณฑ์ที่นี่
ส่วนที่เรามาสร้างอุทยานที่นี้ ก็คือเกิดจากว่า ในวันหนึ่ง ที่หลวงพ่อพระชัยขออนุญาตสร้างเหรียญเพื่อที่จะไปทะนุบำรุงโรงพักเราก็ไปร่วมแต่ในขณะนั้นเราก็ถามคนที่มาไหว้บอกว่ารู้จักยี่กอฮงไหมอ๋อเทพเจ้าหวยถามใครกับเทพเจ้าหวยเราก็บอกเอ้า ต้นตระกูลเราสร้างคุณงามความดีกับแผ่นดินสยามเนี่ยมหาศาลทำไมเขาไม่รู้กันบ้าง ก็เลยตั้งจิตว่าอยากจะสร้าง พิพิธภัณฑ์ชีวประวัติของท่านหรือห้องชีวประวัติของท่านขึ้นมาให้ ผู้คนทั่วไปได้รับรู้ถึงคุณงามความดีท่านสร้างเอาไว้ ครับก็ก็เลยไปเกาะขาท่านแล้วบอกว่า คุณทวดครับทำยังไงให้ตระกูลของเราเจริญรุ่งเรืองอยู่ในกรุงสยาม ชั่วกาลประวัติศาสตร์อย่างที่รัชกาลที่หก ทรงพระราชทานนามสกุลให้เรา แต่ผมไม่รู้หรอกนะต้องทำยังไง มาดลจิตดลใจเอากันแล้วกัน เราบอกแค่นั้นเราก็กราบลาออกมาจากนั้นอีกสองชั่วโมงกว่าก็มีสิงคโปร์มาเขาก็มาทัก บอกว่า สิ่งที่เราคุยกับท่านน่ะ ท่านรับทราบแล้วให้เริ่มทำไปปีหกสาม แล้วก็เราก็เปิดที่นี่เมื่อปีหกสี่ และเปิดพิพิธภัณฑ์ในปีหกห้าตอนที่เริ่มเปิดเริ่มสร้างเราก็บอกกับท่านว่าลูกหลานมีเท่าไหร่ก็จะสร้างอย่างเต็มที่ท่านสื่อมาว่าเงินทองไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวท่านหาเองให้เราคุมงานก่อสร้างแล้วก็เป็นอย่างที่ท่านก็มีผู้มีจิตเลื่อมใสศรัทธาเราไม่ทางทายาทไม่ไปรวมรวมทุนนะครับเขามา ศรัทธาเขามาบริจาคกันเองใช้เวลาสองปีก็ใช้งบประมาณสิบเจ็ดล้าน ในพิพิธภัณฑ์ชีวประวัติพ่อปู่ยี่กอฮงก็จะเริ่มกล่าวตั้งแต่ ท่านเดินทางมาจากเมืองจีน แล้วก็มา ทำธุรกิจ มาความเป็น เจ้าสัวเจ้าพ่อ การสร้าง อ, ออกหวยกอขอจนถึงก่อตั้งปอติ๊กตึง ครับ ผู้ร่วมสร้างโรงพยาบาลจุฬาหรือหัวเฉียว หรือต่างๆอีกมากมายมหาศาลที่เราจะกล่าวไว้อย่างนั้นจนกระทั่งว่าวาระสุดท้ายที่ท่านเสียชีวิต ยังไง ในสมัยนั้นก็ได้มีชาวจีนนำองค์หลวงปู่ไต้ฮงกงหลวงปู่ไต้ฮงกงเนี่ยจะมีอายุมากกว่า ยี่กงประมาณสองร้อยสามสิบปี
อืม
ครับท่านเป็นจองหวนคือในอำเภอเบื่อชีวิตรับราชการก็เลย ลาออกแล้วก็บวชแล้วก็ออกธุดงค์ ในการออกธุดงค์ท่านก็เจอคนจีนที่ล้มตายกันจากเหตุการณ์แม่น้ำวิปโยคอะไรต่างๆเนี่ยเมื่อแล้วท่านก็ไปตามคนจีนมาช่วยกันฝังศพท่านก็เลยเป็นพระแห่ง นักฝังศพ พอดีทางเมืองไทยได้มีคนจีนนำองค์ท่านเป็นองค์ไม้สูงประมาณขนาดนี้มามาที่ตรงเยาวราชแล้วก็ไปตั้งอยู่ริมถนน หลังหลังบ้านพระประชัยที่โกงมองมองเห็นว่ามันไม่ ไม่ ไม่สมไม่สมควรเอาพระมาข้างถนนท่านก็เลยบริจาคที่ดินหนึ่งไร่
ไม่ดูน่ามอง อืม
เยื้องๆกับบ้านพระประชัย และก็ตะสร้างเป็นศาลเจ้าพ่อไต้ฮงกง
อืม
แล้วก็พอเมื่อสร้างเสร็จปุ๊บคนจีนในสมัยเอ้คนไทยในสมัยนั้นไม่ได้เก็บศพคนจีน ท่านก็เลยตั้งเป็นคณะเก็บศพไต้ฮงกงขึ้นมา
อืม
ครับ พอปีสองสี่เจ็ดเก้ารัฐบาลประกาศให้องค์กรการกุศลพวกนี้ไปจดเป็นมูลนิธิ แต้งโง่เล้าหลงจู้ของคณะเก็บศพไต้ฮงกงจึงนำเอกสารไปจดได้เปลี่ยนชื่อเป็นมูลนิธิปอเต็กตึง ครับ คือในสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ท่านช่วยเหลือคนจีน ที่ไม่สามารถตั้งตัวได้มาหาท่านท่านช่วยทุกคนจนมีคำกล่าวว่ามีชีวิตอยู่ พึ่งยี่กอฮง การที่มาขอท่านพอท่านให้ไปท่านไม่เคยหวัง ว่าท่านจะได้กลับมาคือท่านให้ด้วยใจจริงๆให้แล้วให้เลยไม่ต้องเอากลับมาคืนท่าน เพราะฉะนั้นในวันที่ท่าน ตายก็มีคนจีนมากมายที่ได้มากราบคารวะศพท่านและส่งศพท่านยาวเป็นกิโลครับ
ไปตัดออก
ก็อันนี้คือขบวนแห่ศพของยี่กอฮงครับ
อืม
ก็วันที่ท่านเสียชีวิตเนี่ยท่านก็บอกลูกบอกหลาน ว่าท่านน่ะอยากที่จะอยู่ที่ประเทศไทยเพราะท่านรักประเทศไทยมาก
อืม
ก็พอเสียชีวิตลูกหลานก็ทำตามที่ท่านบอกแต่ทีนี้พอทางจีนทราบข่าว ก็ได้ส่งคนมาเจรจากับรัฐบาลเพื่อที่จะขอศพของยี่กอฮงเนี่ยกลับไปฝังที่ประเทศจีนก็เลยได้เกิดขบวนแห่ศพนี้ขึ้นครับ มีคำกล่าวว่า บ้านกับท่าเรือเนี่ยห่างกันกิโลกว่า
อืม
ศพเนี่ยเคลื่อนตัวออกจากบ้านจนถึงท่าเรือแล้วห่างแถวยังไม่ออกจากบ้านเลย
อืม
แถวยาวเป็นกิโลก็คือมีคนมาส่งท่านเยอะมากๆสื่อให้เห็นถึงว่าคนเยาวราชเนี่ยรักท่านมากๆครับ
อืม
ในส่วนของที่คนเขามาขอพรขอหวยจากท่าน เพราะว่าเขายกให้ท่านเป็นเทพเจ้าโชคลาภ ถามว่าทำไมเป็นเทพเจ้าโชคลาภ เพราะในสมัยก่อนท่านเป็นผู้ออกหวยกอขอ คนก็เลยคิดว่าการที่จะขอหวยก็ต้องมาขอคนที่ออกหวย ถึงเขาถึงจะรู้ว่าหวยออกอะไร ก็เลยเป็นเรื่องเป็นตำนานขึ้นว่าการขอหวยต้องมาขอกับ พ่อปู่ยี่กอฮง ในส่วนของที่เขายกให้ท่านเป็นเทพเจ้าโชคลาภนี่ก็น่าจะเกิดมานานแล้วนะ น่าจะมากกว่า เจ็ดสิบ ปีอ่ะ เพราะว่าในสมัยก่อนก็พอท่านเสียชีวิตปุ๊บ ก็ ทางโรงพัก ก็ได้สร้างศาลเจ้าให้ท่านไว้ที่บ้าน ครับ พอก็มีคนมากราบไหว้แล้วก็อาจจะมาขอโชค เมื่อขอถูกก็เลยจะเป็นปากต่อปากไปเรื่อยๆ ท่านมีชื่อเสียงเพราะว่า คนขอท่านแล้วได้ค่อนข้างเยอะ ได้จนเรียกว่าบางคนก็มาขับรถมาเพื่อมาถวายโดยตรงอะไรเลยก็มีครับ ยกตัวอย่างเรื่องอย่างมีท่านรองผู้กำกับคนหนึ่งก็มาขอในส่วนว่าอยากขึ้นผู้กำกับก็ได้ มีเด็กอยากเรียน มหาลัยเทคโนโลยีสุนารี ซึ่ง ปกติเขาก็เปิดแค่สองรอบ เขาก็เสียใจว่าไม่ได้เขาก็มากราบท่าน ปีนั้นมหาวิทยาลัยเปิดรอบที่สาม แล้วเขาก็ได้เรียนวิศวกรสมใจ นั้นในส่วนของตัวเลขเนี่ย บางคนมาบอกอยากได้เหรียญแต่ไม่มีตังค์เราก็บอกเอาไปขอท่านสิ เขาก็ไปขออีกสามวันเขาก็กลับมาซื้อเหรียญหยก บูชาเหรียญหยกกลับไป ซึ่งมูลค่าเหรียญหนึ่งถึง สามพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทอะไรเงี้ยครับ ก็ หลายๆคนมาแล้วได้โชคเขาก็กลับมาอีกกลับมาอีกกลับมาอีกแล้วก็ไปบอกต่อกัน มีที่ดินแปลงหนึ่งเขาบอกว่าขายมาแต่รุ่นพ่อขายไม่ได้ มากราบท่านสองอาทิตย์ก็ขายได้ มูลค่าตั้ง สิบห้า ล้าน ด้วยความดีของท่านที่ท่านเป็นผู้ให้มาตลอด และความเมตตาของท่านที่ท่านถึงท่านจะตายไปแล้วท่านก็ยังมีเมตตามีอะไรให้กับผู้ที่เลื่อมใสศรัทธาในตัวท่าน เมื่อเขาได้ สมหวัง เขาก็กลับมาหาท่านกลับมากราบท่าน เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาก็เหมือนผู้ใหญ่ที่เมตตาเด็ก และเด็กเมื่อได้ไปก็กลับมาหา กลับมาตอบแทนท่านคืนครับ
เราก็ยังงงเหมือนกันว่ามันเป็นไปได้ยังไงแล้วทำไมผู้คนก็ ตั้งเยอะตั้งแยะเขาถึงได้ได้มาเคารพนับถือกันนักหนาปู่สวดมนต์นั่งกรรมฐาน ไอตอนที่นั่งกรรมฐานนี่แหละท่านจะมาท่านจะมามาคอยเตือนคอยบอกคอยอะไรต่ออะไรท่าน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 มาหมดบางทีบางคนที่เขาไม่รู้จักเขาเข้ามาไหว้เนี่ย ปู่เคยนั่งสวดมนต์สมัยก่อนนั่งสวดมนต์ตรงนี้พอนั่งสวดมนต์ให้ท่านเสร็จเรียบร้อยปู่ก็นั่งนั่งสมาธิ ก็นั่งตัวนิ่งอ่ะเขาเข้ามากันเขากราบมาไหว้พอกราบไหว้เสร็จเขาหันไปเห็นปู่เขาก็คิดว่า ปู่เนี่ยเป็นหุ่นขี้ผึ้ง แต่พอปู่ขยับนะก็ตกใจเลยก็บอกโอ้โหแล้วทำไมเหมือนกันอย่างนี้ก็บอกสิ่งที่เราคิดไม่ถึงอ่ะยิ่งกว่านั้นอ่ะ ไม่ใช่เฉพาะคนไทย ชาวต่างต่างประเทศอ่ะชาวสิงคโปร์มาเลจีนเนี่ยเขาเข้ามากันซึ่งเขามามากราบมาไหว้มาแสดงความเคารพนับถือตามมาจนกระทั่งมาถึงเราที่นี่ ซึ่งมันแสดงให้เราเห็นว่า มันเป็นสิ่งที่ ที่ควรจะ ควรจะรักษาแล้วก็จรรโลงเอาไว้ให้ให้ให้ชื่อเสียงของเกียรติยศชื่อเสียงของท่านเนี่ยอยู่อยู่ต่อไปนะ
ถามว่าเราอยากให้ทุกคนทราบถึง สิ่งที่สร้างท่านสร้างไว้กับประเทศสยามแห่งนี้ เราอยากให้ทุกคนรู้ว่าถึงท่านจะเป็นคนจีนจากคนจีนพ้นทะเลซึ่งเดินทางมาไม่ได้เกิดในแผ่นดินไทยซะด้วยซ้ำไปท่านยังทำคุณงามความดีให้กับ ประเทศไทยได้มากขนาดนี้ เราอยากให้ทุกคนทราบและก็รำลึกถึงบุญคุณแผ่นดิน อย่างที่ท่านได้ทำไว้เราจะบอกทุกคนว่า ให้ จิตต้องเลื่อมใสศรัทธาท่านไม่ใช่แค่มามาลองของเนาะถ้าท่านมีคุณมีจิตเลื่อมใสศรัทธาท่าน ซึ่งบ่งบอกถึงความเดือดร้อนของคุณถึงท่าน ผมเชื่อว่าทุกคนจะได้รับพรนั้นที่ท่านมอบกลับคืนมาน่าจะบอกว่าท่านเป็นเทพเจ้าผู้ให้มากกว่าครับเพราะว่าท่านทั้งชีวิตของท่านท่านให้จริงๆให้ตั้งแต่คนจีนที่มาขอพึ่งบารมีท่านให้ตั้งแต่จนวันสุดท้ายที่ท่านตายท่านก็ยังคืนให้กับแผ่นดินหมดน่าจะมองให้ว่าท่านเป็นเทพเจ้าผู้ให้มากกว่าเป็นเทพเจ้าหวย ก็การที่เราสร้างอุทยานพ่อปู่ยี่กงที่โคราชนี้ขึ้นมา เราโดยเรามีจิตตั้งมั่นว่าเราจะเผยแผ่บารมีของท่าน ให้คนทั่วไปได้รู้จักท่านในมุมมองของผู้ที่กตัญญูต่อแผ่นดิน และก็ท่านผู้ที่สร้างคุณงามความดีไว้กับแผ่นดินนี้เราภูมิใจมากที่ได้เกิดเป็นลูกหลานของท่านเราไม่คิดว่าจะมีคนคนหนึ่งทำอะไรให้กับแผ่นดินนี้ได้มากมายขนาดนี้ภูมิใจมากครับ
รู้สึกดีใจเหมือนกันนะ เพราะว่าจะมีสักกี่คนบนโลกใบนี้ที่จะมีโอกาสมีบรรพบุรุษเป็นเทพเจ้า ที่ท่านเสียชีวิตมา แปดสิบเก้า ปีแล้วยังมีคนมากราบไหว้บูชาขอพรอยู่ แล้วไม่ใช่แค่คนไทย ก็จะมีทั้งสิงคโปร์ มาเลเซียต่างๆ ที่เขาเดินทางมาจากต่างประเทศ บางคนขับรถมา บางคนอยู่ภูเก็ตอย่างเงี้ยก็ขับรถมาอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็รู้สึกดีใจ ดีใจที่มีโอกาสได้เกิดมาเป็นเชื้อสายของท่าน ก็เพราะว่าท่านน่ะทำคุณงามความดีไว้เยอะแยะมากมายเลยนะ ถ้าใครมาแล้วได้เข้าชมพิพิธภัณฑ์ก็จะได้รู้ รู้สึกดีครับที่ได้เกิดมาเป็นลูกของคน ลูกหลานของ คนดีเนาะ พูดอย่างนี้ดีกว่า